4 ปีໄດ້ແຕ່ໃບນ້ອຍໆອັນນີ້ມາ.
ໂອ້ຍ ດີໃຈຫຼາຍ ດີໃຈ ປະທັບໃຈຫຼາຍ ທີ່ວ່າລູກຮຽນໄດ້.
4 ປີ ບໍ່ແມ່ນງ່າຍໆເດ້ນີ້.
ຄົນแรก
ของหมู่บ้าน
ບໍ หรือเปล่า ที่แบบว่าจบจากไทยมา ปริญญาตรี
ຄັນວ່າ ຄັນຄົນທີແລກໂລດແຫຼະ ພາຍໃນບ້ານ.
ເພາະວ່າມັນເປັນບ້ານນ້ອຍ
ໆ. ດີໃຈຫຼາຍເນາະ ທີ່ລູກໄດ້ຮຽນຈົບເນາະ ຕາມຄວາມສຳເລັດຂອງລູກນະ ທີ່ຕັ້ງໃຈຮຽນເນາະ ຈົນຈົບປະລິນຍາເນາະ ນີ້ກະພູມໃຈນຳ.
ດີໃຈຈົນຊິເວົ້າບໍ່ໄດ້ ໄດ້ຍິນແລ້ວ.
ລູກຈົບປະລິນຍາແລ້ວ.
ແມ່ນ.
ຕອນແລກໆກໍໄດ້ແມ່ນີ້ແຫຼະ ແບບວ່າຊີ້ທາງໃຫ້ເດັກຕັ້ງແຕ່ນ້ອຍໆ ອະໄລຢ່າງເงี้ຍ ໂດຍ ປະສິດປະສາດວິຊາໃຫ້ລູກ. ໂດຍ ລູກໄປຮຽນປະລິນຍາຕີຢູ່ເມືອງໄທ ແລ້ວໄດ້ຈົບມາ ກໍງ່າຍເດ້ນີ້ ບໍ່ແມ່ນງ່າຍເດ້ນີ້ ຍາກຄືກັນເດ້ກວ່າຊິຈົບໄດ້.
ເຫັນເອື້ອຍສຳເລັດກໍມີຄວາມສຸກ. ດີໃຈ.
ກາບທັກທາຍສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທັງສອງຝັ່ງນະຄັບຜົມ ບໍ່ວ່າຈະເປັນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງໄທນະຄັບ ຫຼືວ່າພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງລາວເຮົາເອງນະຄັບພີ່ນ້ອງ. สาวนะครับผม นางสาวนะครับผม ชาวลาวนะครับผม ได้นะครับผม ได้มีโอกาสมาเรียนที่ประเทศไทย แล้วก็มาอวดนะครับผม อวดความภูมิใจนะครับ อวดวุฒิการศึกษานะครับ เรียนจบนะครับผม เรียนจบที่ปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยนะครับผม ราชภัฏพระนครนะครับผม ซึ่งมันทำให้คนลาวที่เรียนที่ประเทศไทยรู้สึกปลาบปลื้มนะครับผม ตื้นตันใจนะครับผม อย่างผม เช่นผมนะครับผม เป็นคนลาวมาทำงานที่ไทย เอาลูกนะครับผม ทั้งสองคนนะครับ มาเรียนที่ประเทศไทย ผมก็มีความรู้สึกที่เหมือนแบบว่าเราเป็นพ่อแม่ใช่ไหมทุกคน เราเป็นพ่อแม่ก็คือรู้สึกปลื้มปิตินะครับ ตื้นตันใจแทนนะครับทุกคน ตื้นตันใจแทน เพราะว่าน้องเขานะครับผมทำตามฝันสำเร็จนะครับผม ก็คือได้รับปริญญาตรีนะครับผม มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครทุกคน ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันอยู่ที่ไหน แต่มันก็เป็น มหาวิทยาลัยสูงนะครับผม ถ้าราชภัฏนี่ก็คือโอเคเลยนะครับผม ใครจบมาก็คือได้งานดีนะครับ ถ้าจบมานะครับ คือมันเป็นความภูมิใจของเขานะครับ ผมเห็นพ่อแม่หรือคนข้างๆ เขานะครับผม น้องสาวเขา <laughs> ยืนร้องไห้น้ำตาซึม ว่าพี่สาวได้จบมาแล้วนะครับ ผมเห็นแล้วผมก็ยินดีนะครับผม ยินดีกับน้องนะครับผมที่ประสบความสำเร็จนะครับผม เรียนจนจบนะครับผม จะได้มีนะครับ ได้มีงานทำนะครับผม ได้มีงานที่ประเทศไทย งานดีๆ ทำนะครับทุกคน ไม่ต้องมาเป็นเหมือนว่าแรงงานเหมือนคนลาวเรานะครับ ที่ไม่ได้เรียนที่นี่ แต่ถ้าขึ้นมาก็จะเป็นแรงงานชาวลาวนะครับ จะเป็นแรงงาน แต่ว่าน้องเขาเรียนจบนะครับ มหาวิทยาลัยนะครับ ก็น่าจะ ถ้าเรียนจบนั้นแล้วก็น่าจะได้งานทำที่ดีนะครับผม ก็ยินดีด้วยนะครับ น้องเขาทำความฝันสำเร็จนะครับทุกคน ที่ผมอยากเอามาพูดก็คือผมก็มีนะครับผม มีลูกเหมือนกันนะครับ ผมก็เลยเอาความภูมิใจนะครับ ภูมิใจมาให้ทุกคนนะได้รับชมนะครับ ก็คือเป็นความภูมิใจของเด็กคนลาวคนหนึ่งนะครับ ที่ได้มาเรียนที่ประเทศไทยนะครับ จนจบปริญญาตรีราชภัฏพระนครนะครับทุกคน นี่คือเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับสำหรับคนลาวนะครับผม คนลาวที่อยู่ทางบ้านนะครับ ถ้ามีโอกาสผมก็อยากให้ขึ้นมานะครับผม ขึ้นมาเรียนที่ประเทศไทยนะครับ มันจะได้มีงานทำที่ดี หรือว่าเราก็เอาความรู้นะครับผม ความรู้ที่ประเทศไทยนะครับ ความรู้ที่เรียนที่ประเทศไทยนะครับ กลับไปบ้านนะครับ เพื่อไปปรับปรุงบ้านเมืองนะครับ ให้เจริญเหมือนประเทศไทยนะครับ ซึ่งประเทศไทยเจริญอยู่แล้ว เราก็ต้องเอาความเจริญที่ประเทศไทยนะครับ ไปพัฒนานะครับผม พัฒนาบ้านเมืองเรานะครับ ที่อยู่ที่ประเทศลาวนะครับ ไปพัฒนาให้มันดีเหมือนประเทศเขา ประเทศเขาเจริญเราก็ต้องเอาเป็นตัวอย่างนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ผมอยากเอามาให้พี่น้องทางฝั่งลาว หรือว่าพี่น้องทางฝั่งไทยนะครับ ได้เห็นนะครับผม ได้รู้ว่าเด็กลาวนะครับผมที่มาเรียนที่ประเทศไทยก็มีโอกาสที่จะเรียนจบปริญญาตรีได้นะครับผม แล้วก็ได้งานที่ดีทำได้นะครับผม ไม่จำเป็นจะต้องนะครับผม อยู่เรียนที่บ้านอย่างเดียวนะครับทุกคน โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวเอ็มคนพลัดถิ่นด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ